พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปราย ตอนที่หนึ่ง สำหรับเนื้อหาที่แอดนำมาสปอยนะคะ อาจจะไม่ตรงตามเนื้อเรื่องทั้งหมด แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สายลมหอมละมุนพัดโชย ทำนองแห่งห้วงฟ้า แววลอยหมู่มวลบุปผาหลากสีสันละลานตา เสียงหัวเราะอ่อนหวานแว่วกังวานไม่ขาดสาย เงาร่างหนึ่ง ยืนโดดเด่นอยู่ใจกลาง สวมชุดผ้าไหมปักลาย ทวงทาสูงส่งงามสง่า ประดุจสรรพสิ่งรอบด้าน ล้วนดำรงอยู่เพื่อเขา แต่ไม่ว่าอย่างไร กลับมองใบหน้าของเขาไม่ชัด ไกลออกไป แว่วเสียงกังวานใสที่เจือแววร้อนใจของใครคนหนึ่ง เสินจุนต้าเหลิน ท่ามกลางเสียงแย้มยิ้มสนทนา เขาสังเกตเห็น โบกมือคราหนึ่ง รอบด้านเงียบสนิทในบัดดล มีอะไรหรือ น้ำเสียงอ่อนโยน ข้าเป็นเสินโหของท่านได้หรือไม่ ท่าทางเขินอายระคนคาดหวัง เสียงหัวเราะพลันดังสนั่น หัวเราะอะไร ข้าชมชอบเสินจุนต้าเหลิน ข้าเพียงปรารถนาเป็นเสินโห ท่าทีกึ่งอับอายกึ่งเคืองโกรธ เช่นนั้นก็จงบำเพ็ญเป็นเซียน น้ำเสียงเจือรอยยิ้ม พริบตาต่อมา ภาพเบื้องหน้าเปลี่ยนไป คลื่นเมฆป่วนพล่าน ท่ามกลางความเวิงว้างไร้ขอบเขต สองเงาร่างเลือนรางยิ่ง เพียงรู้สึกว่าเงาร่างหนึ่งสูงตระหง่าน อีกเงาร่างเล็กกระจิตริด ขอเสินจุนต้าเหลินโปรดส่งเสริม เป็นเสียงกังวานใสของสตรี เดิมต่างเผ่าพันธุ์ หากเจ้ายืนกรานเช่นนี้ เท่ากับฝ่าฝืนวิถีสวรรค์ ย่อมถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ เสียงของบุรุษยังคงนุ่มนวลรื่นหูไม่เปลี่ยน มนุษย์มีวัฏสงสารหกภพภูมิ ทว่าเจ้าหามีไม่ หากตัดขาดรากฐานเดิม ลังแต่จะทำให้จิตวิญญาณดับสูญ แล้วจะเป็นอะไร ข้าเพียงปรารถนาตอบแทนเขาชาติหนึ่ง น้ำเสียงเปี่ยมล้นไปด้วยความหยิ่งทรนง บุรุษนิ่งเงียบครู่หนึ่ง ถอนหายใจ นี่คือน้ำจากสระเหยาฉือ หากดื่มเข้าไป จะสลายร่างเดิม จิตวิญญาณจะได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิเดียวกับเขา ขอบคุณเสินจุนต้าเหลินยิ่งนัก ท่าทางปิติยินดี หลังดื่มน้ำนี้ นับจากนี้ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับข้า เพียงแลกมาซึ่งการครองคู่ในชาติหนึ่ง หรือว่าเขาสำคัญยิ่งกว่าการเป็นเสินโห นิ่งเงียบ ข้าเป็นเพียงภูตน้อยต้อยต่ำ ไร้วาสนากับวิถีแห่งเซียน เสินจุนต้าเหลินอยู่ห่างจากข้า ไกลเกินไป วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารตลอดกาล ตัดขาดจากวาสนาแห่งเซียน เจ้า ไม่ขอเป็นเซียน เพียงปรารถนาเป็นมนุษย์ทุกภพชาติ ไม่เสียใจ ไม่ ร่างกายเจ็บร้าว ราวถูกเลาะหนังหักกระดูก หงหนิงกรีดร้องเสียงแหบโหย สะดุ้งตื่นเพราะความเจ็บปวด พลันผุดลุกนั่งบนเตียง เหงื่อเปียกซึมทั่วทั้งแผ่นหลัง ลูบเนื้อตัวพบว่าผิวหนังยังสมบูรณ์ นางเช็ดเหงื่อเย็นเฉียบบนหน้าผาก นิ่งงันเช่นทุกคราว นับแต่จำความได้ในโลกต่างภพ นางก็เริ่มฝันประหลาดไร้เหตุผลเช่นนี้ และฝันเรื่อยมาจวบกระทั่งบัดนี้ แทบทุกเดือนจะต้องฝันเช่นนี้ครั้งหนึ่ง บางครานางถึงขนาดสงสัยว่าความฝันนี้คงเริ่มหลอกหลอนตนตั้งแต่เมื่อหลายชาติก่อน สตรีผู้นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับตน แล้วเสินจุนต้าเหลินเป็นใคร น่าเสียดายที่อย่างไรก็มองรูปร่างหน้าตาของพวกเขาในฝันไม่ชัด หงหนิง ตื่นแล้วหรือไม่ เสียงเคาะประตูดังขึ้น อ้า ตื่นแล้ว อาจารย์เรียกเจ้ากินข้าว จะไปเดี๋ยวนี้ เสียงนอกประตูเงียบหายไป หงหนิงพลิกตัวลงจากเตียงอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างว่องไว วิ่งออกจากห้อง โต๊ะไม้ใต้ชายคากระท่อมเรียบง่ายอย่างยิ่ง บนโต๊ะมีกับข้าวสองอย่างและน้ำแกงหนึ่งชาม ธรรมดาทั้งรูปลักษณ์และรสชาติ ทั้งสามคนนั่งลงข้างโต๊ะ กลับมีเพียงหงหนิงกินอยู่คนเดียว อีกสองคนที่เหลือนั่งอยู่ข้างๆ ต่างมีเพียงน้ำสะอาดถ้วยหนึ่งตั้งอยู่เบื้องหน้า ผู้หนึ่งเป็นบุรุษชุดฟ้าที่ดูแล้วอายุสามสิบกว่าปี อีกผู้หนึ่งเป็นเด็กหนุ่มท่าทางเย็นชา อายุสิบเจ็ดสิบแปดปี น้ำเสียงของบุรุษเจือแววเอ็นดู หงหนิง สีหน้าเจ้าไม่ดี หงหนิงเอาแต่ก้มหน้าก้มตาพุ้ยข้าว นอนฝันร้าย บุรุษขมวดคิ้ว ฝันร้ายอีกแล้วหรือ เห็นเขากังวล หงหนิงรีบยิ้ม อย่างไรก็ฝันเช่นนี้มาหลายปี ไม่เห็นเป็นอะไรไม่ใช่หรือ อาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วง บุรุษพยักหน้า วันนี้วันที่สิบห้า พลังหยางอ่อนแอ ศิษย์พี่ของเจ้าจะได้ดูดซับพลังจากดวงอาทิตย์ ส่วนข้าจะเก็บตัวฝึกตน หากเจ้าไม่มีอะไรทำ มิสู้ไปเก็บสมุนไพรจำนวนหนึ่งกลับมา หงหนิงรับคำพลันบ่น วันๆเอาแต่บำเพ็ญเพียร น่าสนุกตรงไหนอ่ะ บุรุษแย้มยิ้มก่อนกำชับ ทุกวันที่สิบห้า พลังหยินรุนแรง บรรดาปีศาจพฤกษาจะออกมาดูดซับพลังทิพย์จากฟ้าดิน เจ้ามิอาจออกไปไกล ทุกเรื่องต้องระวัง จำต้องกลับมาหลังเที่ยง ทราบแล้วทราบแล้ว ทุกครั้งล้วนกล่าวเช่นนี้ หงหนิงบ่นอุบ ชี้ไปที่กับข้าวบนโต๊ะ พวกท่านล้วนบำเพ็ญเป็นเซียน ผู้หนึ่งเอาแต่ดื่มยา ผู้หนึ่งดื่มเพียงน้ำเปล่า ไฉนเลยจะมีลาภปากเช่นข้า กล่าวจบก็คีบอาหารคำใหญ่ แสร้งทำเป็นอุทานอย่างพออกพอใจ ฝีมือของอาจารย์นับวันยิ่งล้ำเลิศ เด็กหนุ่มข้างๆแค่นเสียง บุรุษชุดฟ้าส่ายหน้ายิ้มยิ้ม การฝึกตนด้วยศาสตร์วิชาเลี่ยงธัญญาหารทำให้เป็นอมตะได้ ทว่าเจ้ากลับไม่ยอมฝึก หงหนิงไม่สนใจ วันๆสงบจิตบำเพ็ญเพียร ปล่อยวางสิ่งประเสริฐมากมายในใต้หล้า จนมิอาจเสพสุข เป็นอมตะมีอะไรดี ชั่วชีวิตนี้ของข้าไม่มีวาสนาเป็นเซียน คอยอยู่รับใช้พวกท่านเช่นนี้ดีกว่า ภายหน้าเมื่อท่านทั้งสองสำเร็จเป็นเซียน อย่าลืมข้าเป็นพอ เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงเย็น เป็นอมตะย่อมดีอยู่แล้ว ขณะที่พวกเรายังหนุ่มแน่น แต่เจ้ากลับแก่หง่อม หงหนิงมองค้อน ท่านจะพูดอะไรก็พูดไป อย่างไรข้าก็ไม่ฝึก เด็กหนุ่มเอ่ย จิตปุถุชนแต่กำเนิดโดยแท้ สายน้ำจากภูเขาไหลรวมเป็นธารลึก ยามนี้ตรงกับเดือนสี่ ธารน้ำแห่งนี้กลับแผ่ไอเย็นยะเยือกออกมาเป็นระยะ ฝั่งน้ำด้านซ้ายคือหน้าผาสูงชัน เมื่อคืนตกใจจนเหงื่อออกมากเกิน เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ หงหนิงวางตะกร้าที่บรรจุสมุนไพรจนเต็ม ถอดเสื้อผ้าโดดลงน้ำ ธารเย็นเยียบ ปรากฏเกลียวคลื่นพลิ้วกระเพื่อม ผิวน้ำใสกระจ่าง แต่กลับลึกจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ว่ากันว่าชื่อธารมังกรโฉด ส่วนใต้ธารน้ำ แท้จริงมีมังกรโฉดหรือไม่ หงหนิงอยู่ในเขาแห่งนี้มาสิบปี เลิกกลัวไปนานแล้ว เพราะแม้แต่อาจารย์ยังไม่รู้สึกว่าในน้ำมีกลิ่นอายปีศาจ คาดว่าคงเป็นเพียงชื่อเรียก ต่อให้มีมังกรจริงๆ ก็คงถูกใครจับไปแต่แรก ไม่ก็ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ไปแล้ว อันที่จริง หากเป็นแต่ก่อน หากใครบอกว่าโลกนี้มีมังกรอยู่จริง หงหนิงเป็นต้องหัวเราะที่อีกฝ่ายงมงาย ทว่านับแต่มาเยือนโลกหล้านี้ ช่วงเวลาสิบปีได้เห็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนับไม่ถ้วน ความเชื่อมั่นในหลักเหตุและผลของนาง ล้วนพังทลายไปนานแล้ว ส่วนแท้จริงมาที่นี่ได้อย่างไร กระทั่งบัดนี้ หงหนิงยังหาคำตอบไม่ได้ รู้เพียงว่าหมดสติยามกำลังเดินเที่ยวชมอยู่กลางทุ่งดอกชา เมื่อฟื้นคืนสติก็กลายเป็นทารกในห่อผ้าที่ถูกทิ้งริมถนน จากนั้นก็ได้อาจารย์ช่วยชีวิต อาจารย์ชื่อเหวินซิน ศิษย์พี่ชื่อไปหลิง นางกลายเป็นทารกก็รับไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ชวนให้รับไม่ได้ยิ่งกว่าก็คือ อาจารย์ผู้เรียบร้อย บอบบาง ดูแล้วอายุสามสิบกว่าปี แท้จริงอายุหนึ่งร้อยสามสิบสามปี อีกทั้งศิษย์พี่ไปหลิง ยังมีอายุถึงสามร้อยเก้าสิบหกปี เขาเป็นภูตน้ำแข็ง ตั้งแต่เยาว์วัย นางได้ติดตามอาจารย์ ร่ำเรียนวิชาฝึกความแข็งแกร่งให้ร่างกาย ต่อให้แช่อยู่ในธารน้ำเย็นเฉียบ ก็ไม่รู้สึกหนาว หงหนิงมองท่อนแขนขาวเนียน เรียวบาง พลางยิ้มฝืดเฟือน อีกโลกล่าหนึ่งนางอายุยี่สิบสองปี ทว่าบัดนี้นางอายุเพียงสิบสองปี สิบสองปี นางเปลี่ยนจากทารกเป็นเด็กหญิง แต่อาจารย์กับศิษย์พี่กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก ไม่ยอมรับไม่ได้ว่าการบำเพ็ญเป็นเซียนส่งผลดีต่อความงดงาม หากกลับไปเปิดสถานเสริมความงามที่เน้นวิธีเลี่ยงธัญญาหารไม่กินข้าว ทั้งสามารถลดความอ้วน ทั้งสามารถคงความอ่อนเยาว์ ทั้งสามารถประหยัดเงินหยวน เชื่อว่าต้องมีลูกค้าผู้หญิงแวะเวียนมาไม่น้อยเป็นแน่ สิบปี ความทรงจำที่เกี่ยวกับอีกโลกล่าหนึ่งบัดนี้ เปลี่ยนเป็นพล่าเลือน สิ่งเดียวที่จำได้ก็คือ ชื่อที่ออกเสียงคล้ายกัน อุบัติเหตุครานี้จะเกี่ยวข้องกับความฝันประหลาดนั้นหรือไม่ เรื่องนี้หงหนิงก็เคยถามอาจารย์เป็นการส่วนตัว หากแต่เหวินซินก็ไม่รู้สาเหตุแน่ชัด บอกเพียงว่าชาติก่อนนางอาจมีความเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับสตรีผู้นั้น หงหนิงแช่อยู่ในน้ำพลางครุ่นคิด ตอนนั้นเองบริเวณไม่ไกลจากนาง ธารน้ำสีเขียวที่เดิมนิ่งสนิท พลันบังเกิดเกลียวคลื่นรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ ค่อยๆส่งเสียงดังคลืนคลาง เพราะพบเห็นอะไรมามาก ประสาทสัมผัสจึงว่องไวเป็นพิเศษ หงหนิงตระหนักได้ทันทีว่ามีสิ่งผิดปกติ ครั้นเพ่งมอง เห็นว่าใจกลางธารน้ำกำลังป่วนพล่านราวถูกต้มเดือด ขณะเดียวกันกลิ่นอายปีศาจพุ่งทะลวงเสียดฟ้า นางตกตะลึง ทำท่าจะโดดขึ้นฝั่ง ขาซ้ายถูกอะไรบางอย่างเกี่ยวรัด เยียบเย็น เรียบลื่น และค่อนข้างแข็ง งูน้ำที่ฝึกสำเร็จเป็นปีศาจ หงหนิงขนลุกชัน รีบก้มมอง ใต้ธารน้ำลึก มองไม่เห็นหน้าตาของสิ่งดังกล่าว เห็นเพียงตัวของมันหนาเท่าถังน้ำ ดำทะมึนราวหมึก และด้านบนยังเต็มไปด้วยเกล็ดแข็งหนา ใช่งูเสียที่ไหน แย่แล้ว เจอสิ่งนี้เข้าจนได้ หงหนิงตกใจร้องรั่น อาจารย์ ศิษย์พี่ ตัวมังกรแม้ลื่น ทว่าขากลับถูกรัดแน่นยิ่ง ไม่ว่าอย่างไรก็สลัดไม่หลุด นึกไม่ถึงว่าธารน้ำแห่งนี้จะมีมังกรโฉดอยู่จริง ได้ยินว่ามังกรโฉดกินคนเป็นอาหาร ใช้จิตวิญญาณของมนุษย์ฝึกปลือไข่มุกวิญญาณ อย่าว่าแต่ตอนนี้ข้างกายไม่มีอาวุธวิเศษ ต่อให้มีลำพังเพียงตนก็มิอาจสยบมันได้ เหวินซิ่นกับไปหลิงกำลังฝึกปลือ ยันส่งสัญญาณก็ไม่มี แล้วจะทำเช่นไร ครานี้หงหนิงถึงนึกเสียใจที่กาลก่อนไม่ตั้งใจร่ำเรียนวิชาฤทธิ์ อารามร้อนใจกลับกระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด นางพยายามตั้งสติอย่างเต็มที่ อ้าปากหมายท่องคาถาเร้นกาย ทันใดนั้น มังกรพลันเปลี่ยนมารัดเอวนาง ฉุดกระชากลงไปใต้น้ำ สายน้ำโถมเข้าใส่จากทุกด้าน พุ่งใส่ปาก จมูก และหู หงหนิงสำลักน้ำ พลันนึกโมโหตนเอง รู้อย่างนี้น่าจะไล่คาถาเลี่ยงน้ำแต่แรก บัดนี้น้ำท่วมปาก จะท่องคาถาอะไรก็ไม่ได้ ในน้ำแว่วเสียงหัวเราะเยียบเย็น ที่เจือแววลำพอง ประหนึ่งเสียงฟ้าคำรน โชคดีที่หงหนิงเป็นคนใจกล้า แม้หวาดกลัว กระนั้นก็ยังคงเบิกตากว้าง ทั้งที่อาจารย์แน่ใจว่าที่นี่ไม่มีกลิ่นอายปีศาจ แต่ไฉนจู่ๆจึงมีมังกรชั่วโผล่ขึ้นมา อาศัยแสงสว่างริบหรี่ ในที่สุดนางก็พบสาเหตุ ใต้น้ำประมาณหนึ่งจั้ง บนผาหิน ปรากฏถ้ำสูงขนาดครึ่งมนุษย์ถ้ำหนึ่ง หงหนิงกระจ่างในบัดดล เห็นทีถ้ำนี้คงทะลุไปที่อื่น ปกติมังกรโฉดไม่ได้อยู่ในธารลึก วันนี้โผล่ออกมาดูดซับพลังจากดวงอาทิตย์ ถึงได้พบกับตนเข้า มิน่าก่อนหน้านี้ ถึงไม่มีกลิ่นอายปีศาจ ช่วงเอวของนางรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เกล็ดของมันกำลังสั่นไหว ความขยะแขยงระคนหวาดกลัว พลันพุ่งเข้าโถมทับจิตใจ ยิ่งหายใจไม่ออกมากขึ้นทุกที นางได้แต่ดิ้นรนสุดชีวิต ทว่าเรี่ยวแรงของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีจะมีมากเท่าใด มังกรนั้นรัดตัวนางลากลงไปใต้ธารลึก ขณะกำลังสิ้นหวัง ลำแสงสีทองราวดาวตก พลันพุ่งลงมาจากเหนือศีรษะ หงหนิงตกตะลึง มังกรดำคล้ายแปลกใจเช่นกัน พลันหยุดการเคลื่อนไหว พริบตานั้นของสิ่งนั้นก็ร่วงลงสู่ก้นธาร คล้ายถูกกระแทกแตก กระจายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยจำนวนมหาศาล ธารน้ำที่ลึกสี่ห้าจั้ง ดูแล้วเฉกเช่นม่านราตรีอันกว้างใหญ่ไพศาล กลางคิมหันตฤดู ประดับประดาด้วยหมู่ดาวสุกสกาวดาดดาล แสงดาวกระพริบระยิบระยับ แล้วโดยไม่คาดหมาย พวกมันก็เริ่มแตกหน่อ ราวกับการเร่งภาพเร็วในละคร กิ่งใบกระจายตัวอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วครู่ก็งอกออกเป็นต้นอ่อนของดอกไม้ ก่อนจะผลิบานเป็นดอกไม้สวยงามดอกใหญ่ หาใช่เพียงดอกเดียว แต่คือร้อยบุปผาบานสะพรั่ง เจิดจรัสเช่นโบตัน ละลานตาเช่นดอกท้อ งามละออเช่นดอกซิ่ง งามพิสุทธิ์เช่นพุดตาล อ่อนละมุนเช่นเบญจมาศ หยิ่งทรนงเช่นดอกเหมย งามสร้างเช่นบัวแดง ดอกไม้แทบฤดูกาลล้วนปรากฏขึ้นที่นี่อย่างพร้อมเพรียง แจ่มจ้าหลากสีสัน พากันชูช่อแบ่งบาน ทัศนียภาพอันงดงาม จับตาคล้ายจะทำให้ธารลึกอันน่าสะพรึงกลัว บังเกิดความสว่างไสว แสงทองอร่ามฉาบประกาย รัศมีมงคลโอบล้อมห่อหุ้ม ประดุจอุทยานร้อยบุปผา ประหนึ่งมีลมพัดผ่าน คลื่นดอกไม้กระเพื่อมไหว หงหนิงได้สติ หันไปเห็นมังกรดำตัวนั้นชัดเจน พบว่ามันมีสีดำทะมึนทั่วทั้งตัว เกล็ดตามตัวทอประกายวาววามยามขยับ ในตาดุจแสงโคม บนหัวมีเขายาว ลักษณะดุร้ายยิ่ง มังกรรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ กระนั้นก็ทำใจทิ้งอาหารรสเลิศไม่ลง ตัดสินใจจัดการโดยเร็วที่สุด แหงนหน้าอ้าปากเตรียมขย้ำ หงหนิงหลับตา เสียงคำรามดังขึ้น จู่ๆ พันธนาการก็คลายออก คลื่นน้ำรอบด้านปั่นป่วนพลุ่งพล่าน หงหนิงแปลกใจ พลันลืมตามอง เห็นมังกรส่ายหัวส่ายหางอย่างเอาเป็นเอาตาย ดวงตาแดงก่ำ ราวเปลวเพลิงคล้ายมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในตา เกล็ดตัวค่อยๆเผยอ้า กลีบดอกไม้นับไม่ถ้วนแทรกตัวอยู่ตามช่องว่างระหว่างเกล็ด ตั้งตระหง่านประหนึ่งเข็มมีดแหลมคม สุดท้าย มังกรโฉดเจ็บปวดแสนสาหัส กระเสือกกระสนแทรกตัวหนีเข้าไปใต้ถ้ำบนผาหิน ขณะหงหนิงอึ้งงัน ฝ่าเท้าพลันถูกอะไรบางอย่างค้ำยัน พุ่งตัวขึ้นไปด้านบน นั่นคือต้นฉาแดงงดงามขนาดมหึมา ดอกไม้ยักษ์ยันเท้าของนางไว้ เมื่อส่งนางถึงริมฝั่งก็หายวับไป จากนั้นมือคู่หนึ่งก็รับตัวนางเข้าสู่อ้อมกอด ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ